สวัสดีค่ะทุกคนอีทเองนะคะ อีกจากช่อง Eeds Channel ค่ะ วันนี้ปิดเทอมแล้วนะ แต่ว่ายังจะต้องเข้าเวรอยู่ แต่ด้วยวันนี้ติดภารกิจจะต้องไปธุระแทนพ่อกับแม่ค่ะ ก็เลยลา1วัน และวันนี้มีภารกิจอีกหนึ่งอย่างนี่ค่ะ เลี้ยงเด็กค่ะ เลี้ยงเด็กดื้อ1วันค่ะ วันนี้พาเด็กมาทานข้าวนะคะที่ข้างบ้านค่ะทุกคนก็เลยว่าบรรยากาศเขาร่มรื่นดีนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาชิมเมนูกันนะคะ เพราะว่าเขามีขายสเต็กเขามีขายพิซซ่า มีพวกไอศครีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็เดี๋ยวว่าจะมาชิมแล้วก็จะให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ว่าเมนูที่ร้านนี้น่าทานไหมนะคะ ที่นี่จะอยู่ที่ตำบลบางสวรรค์อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะทุกคน ก็ระหว่างรอเมนูอาหารก็เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศที่ร้านนะคะ